ใน
ได้
สามแซ่บ
ในสามแซ่บที่บอกพี่ย่าเออค่ะ
อ๋อใช่ค่ะจริงๆจริงๆ
เอาเลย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 อ่ะพี่ย่าค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยเนาะโอเคค่ะ ซื้อซื้อตั้งแต่
ไปกับสามแซ่บ
ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าเหมือนแบบทุกอย่าง final ต้นปีนี้ก็ซื้อเรียบร้อย
ไหนในบ้านทองหล่อเหรอ
ใจ
ทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้
เอกมัย
เราชินกับกลางเมืองเหรอครับพี่ย่าค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้น
พี่ย่าเราชินกับกลางเมืองเหรอคะ
ก็
ใช้ชีวิตในเมือง
สำหรับย่าคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้น มันแบบมันสะดวกไปหมดเลยแล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อนนะเพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าค่ะ
คือที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นรู้สึกว่าแค่แบบโอ้โฮเราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควรแล้ว
ตามหานานไหมคะกว่าจะได้ที่
ยากไหมยากเออ
โอ้โฮหลายปีมากๆเลยแบบ
ไปเห็นได้ไงคะไปเห็น
ก็ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆค่ะก็จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่ แต่มันก็จบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
กี่ไร่ เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I don't know
ต้องถามพี่แบร์
เรื่องเอกสารเรื่องแบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้องณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอือฮึ
ที่ดินงามแล้วราคางามไหมครับพี่ย่าค่ะ
ราคา
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
อ่า
35 ล้าน
ว้าย
เรา เรานี่เท่ากับ
เรานี่
เรานี่เท่ากับใครบ้างญาญ่า
เราไม่ได้มีตังค์ขนาดอะไรนะคะ
เรานี่เท่ากับใครบ้างที่จับต้องได้
เรานี่เท่ากับ
ได้
มัน
ยาย่า
ก็ยากกับณเดชน์
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วพูดมาถึง
แล้วจะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
เออ ไปอีก
no plan นะ คะ
no plan เลย
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่ใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
ตอนนี้เป็น
หรือมีสิ่ง
มันมีของอยู่แล้วใช่ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้
มีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้ว
ไม่มี plan อะไรเลยค่ะตอนนี้ แค่ซื้อได้แบบ
ก็
เราเจียดเวลา อันยุ่งเหยิงเลยไปซื้อก็รู้สึกแบบ
เออ
mission accomplished แล้ว
เออ อันนี้มันเกิดการจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มาพี่
อะไรนะคะ
ติดต่อกันยังไงติดต่อกับเจ้าของยังไงถึงจะได้
ใช่ค่ะก็จริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะเพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อ๋อ
ใช้เวลาอ้อนเขานานไหมคะกว่าเขาจะให้
ใครคะ
เออจะยอมขายให้ตัวเอง
อ๋อเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าของ
ก็ไม่นะ
เหมือนเขาพร้อมขายพอดี
ทำไมอย่างนั้นล่ะลูก
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบราคามันค่อนข้าง fix อยู่แล้วด้วยแบบสถานที่อะไร
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
เขาบอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัล
อ๋อ
ล่าสุดมันมีรูปที่แบบ
ขึ้นรถไฟฟ้า
ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What?
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่นั่นตะกร้าหนู
เขากดไปซักให้เธอหรือ
เดี๋ยวเขาถือไปไหนเขา
คือยังไงไปซักเอา
เปล่า
ถือไปไหน
ตะกร้าผ้าไปซักหรือยังไง
หนูรู้แล้ว
เขาถือไปไหน
อ่า
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ่าเขามีร้านประจำเหรอคะ
ที่อยู่พารากอน
อ้าวเอาแล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วหิ้วตะกร้าอย่างนั้นนะทำไมไม่ใส่ถุงอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ What's the name of the store? สีเขียวๆ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะ แบบคือจริง ๆที่บ้านแม่บ้านจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้ อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไปซักแห้งหน่อย
ซักที่ร้านซักแห้ง
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบปึ๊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 บแล้วก็ไปเลย
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
ไม่น่านะคะ
อันจะอยู่ในตะ
โน่น่าจะของณเดชน์นะคะ
ในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
น่าจะเสื้อผ้าของณเดชน์ค่ะ
เนี่ยมันของหนูต้องคิดไหม
เออ
ไม่
ไป
เออ
อ่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่ง
ไปนอนแผ่
ไม่ต้อง
I am so proud.
อันเนี้ยคืออะไร อันนี้คืออะไร
วิ่งเสร็จ
อืม
รับแดดละมั้งคะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับ
คะ
มันชิลไปไหมคะสำหรับการแผ่กลางแดดเลย
ไม่นะ
อืม
จริง ๆ มนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะ ๆ ค่ะ It's good for your health ค่ะ
อืม
เขาเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
super chill ค่ะ เอาจริงๆ อันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วย หลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกัน
แบบนี้แหละ
เป็นคนติดติดแบบขอได้เจอแดด สักพักในหนึ่งวันอยากแบบ
รู้สึกไงบ้างที่คนบอกว่าเหมือนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
<laughs> เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากเราจะเดินหรือว่าจะแบบทำนู่นทำนี่กันอยู่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ เลยครับพี่ย่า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 แบบนี้ นะพี่ย่าใครที่ครับพี่ย่าที
ว่าอันนี้ตลกอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็น
เออพี่ย่าทีหนึ่งสองสาม